คนเกิดวันไหนจะมีเกณฑ์ความรักรุ่ง การเงินเฮง การงานปังหรือชีวิตต้องสู้ แต่โดนสู้กลับกันบ้างสำหรับดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดทั้ง 7 วันในวันที่ 13-19 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ทางด้านการงานมีความกระตือรือร้นในการทำงานได้ดีในบรรยากาศที่สงบเงียบ มีความเป็นส่วนตัวอีกทั้งยังมีเกณฑ์ได้เจอหุ้นส่วนที่ดีทำให้การงานช่วงนี้ปังมากทางด้านการเงินยังมีพอใช้จ่าย หากมีปัญหาการเงินจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอทางด้านสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงดี แต่ในคนที่มีโรคเรื้อรังอย่างความดันเบาหวานหรือโรคกระเพาะ หากหยุดทานยาไปหรือกินข้าวไม่ตรงเวลาโรคเรื้อรังนี้อาจกลับมาได้และให้ระวังข้อเท้าด้วยทางด้านความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจ แม้ตอนแรกจะยังกลัวไม่กล้าเปิดใจให้ใคร แต่พอเจอคนคนนี้แล้วจะรู้สึกทึ่งว่าทำไมถึงเข้าอกเข้าใจเราได้ดีขนาดนี้สำหรับคนมีคู่ ความรักโดยรวมยังหวานชื่น แม้อาจจะมีปัญหากันบ้าง จากความใจร้อนหรือบางฝ่าย อาจอยากมีเวลาส่วนตัว แต่ก็เป็นเพียงปัญหาเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้ตามปกติ หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน